มาร้านเวียดนามจ้า นี่ เราซื้อนี้ไป นี่หน่อไม้ เดี๋ยวเราจะไปทำ ไปทำอะไรนะ กระเพาะปลา นี่ อันนี้ด้วย จะไปทำกระเพาะปลาแล้วจ้ะ เขาเรียกว่าเห็ดหอม หน่อไม้ เดี๋ยวเอาหน่อไม้ไปด้วย นี่ แล้วก็เดี๋ยวเอานี้ไปด้วยค่ะ เอาไปแทนอะไรเขาเรียกอะไรนะ ไปแทนกระเพาะปลา เห็ดหูหนูขาว สวัสดีจ้าเพื่อนๆพบกับช่อง Ying Kob Lunla เจอกันอีกแล้วจ้า วันนี้กบพามานี่ช้อปปิ้งอ่ะจะมาซื้อไก่กับไข่นะคะ เมื่อวานนี้กบไปเวียดนามมา ตอนนี้เราอยู่ในช่วงแม่ครัวหัวหงอกจ้า จะทำกระเพาะปลา เมื่อวานไปซื้อมาแล้วนะคะ ไปซื้อเอ่อหน่อไม้ เห็ดหอม แล้วก็เห็ดหูหนูขาว เดี๋ยววันนี้เราจะมาช็อปที่นี่ จะไปซื้อไก่กับไข่กัน เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยจ้า จะได้ไปทำกันนะ ไปจ้า นี่ไข่นกกระทาสองแพ็ค เอ้ยยะเอ้ยยะเอ้ยยะ ไข่นกกระทาสองแพ็ค นี่เป็นไข่นกกระทา นี่ไก่ นี่ปีกตรงนี้สองร้อยกว่า โอ้ มันเขียนลงไปแตะดูนี่เดี๋ยวไปแตะดูซิว่า ราคาเท่าไหร่ ไก่อันนี้ นะ ร้อยสิบหกบาท โอเคอยู่ เอานี้ไปก็ได้วะร้อยสิบหก พอแค่นี้นะไก่ เดี๋ยวเราต้มไก่ ฉีกไก่ แช่เห็ดสองอัน ต้มหน่อไม้ ต้มไข่ก็จบแล้ว ทำน้ำซุป ใส่แป้งมัน เสร็จค่ะ กระเพาะปลา ปรุงรส ไป พอ แค่นี้แหละ มาถึงบ้านแล้วจ้า นี่ไก่ ไข่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงมือทำกัน อันนี้ซื้อมาจาก ตลาดเวียดนามมา ฮานอย เห็ดหอม เห็ดหูหนูขาว นี่เอามาแทนนี่นะคะเนี่ย กระเพาะปลา เดี๋ยวเราจะแช่นะคะ เดี๋ยวจะลงมือทำกัน แล้วก็ต้มไก่ ฉีกไก่ นะคะ ต้มไข่ด้วย ไปเดี๋ยวลงมือทำกันเลยจ้า ทำง่ายๆ สไตล์แม่ครัวหัวงอก ใส่หม้อ ตั้งน้ำ ตั้งไฟ อันนี้ก็จะเอาไก่ใส่ ล้างไก่ใส่ให้เรียบร้อยอ่ะ ไป เห็ดหูหนู แช่ไว้ อันนี้ก็พอสองก้อนนี่ ต่อไปก็ เหลือ หน่อไม้เดี๋ยวเราค่อยหั่นแล้วก็ต้มจ้าไป นี่มีเตรียมไก่ไว้ ไข่ แล้วก็ไก่ ฉีกอืมอันนี้มี หน่อไม้นี่ใช้แทนกระเพาะปลาถ้าอยู่รัสเซียไม่มีนะใช้แทนกระเพาะปลาจ้าอันนี้ เห็ด หอมซอยอ่าเสร็จแล้วก็เครื่องปรุงเลยจ้ะ จะมีน้ำมันหอย ซอสปรุงรสน้ำตาลเกลือรสดีแล้วก็ กระเทียมพริกไทยรากผักชีนี่นะ แค่นี้เราก็จะอร่อยได้แล้วค่ะ ไม่ต้อง มาเรามาใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีกันไปจ้ามันจะได้หอมๆนะคะ ต่อไปแล้วก็ปรุงรสค่ะอันนี้น้ำตาลปรุงตามใจชอบเลยจ้า น้ำมันหอยใส่ลงไปค่ะช้อนสองช้อนแล้วแต่เลยชิมได้นะคะ แล้วแต่เราเลย ผงปรุงรสรสดีนั่นเองนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงตามใจชอบเลย อันนี้ก็ น้ำซอสปรุงรสนะคะซื้อจากร้านเกาหลีนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยชิมได้เลยค่ะเดี๋ยวเรารอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะเราก็จะใส่เครื่องเลยค่ะ จ้าเตรียมตัวจะใส่ในหม้อเลยจ้า นี่ ไก่ หน่อไม้ มาเอาเห็ดใส่ลงไปจ้ะ ไม่ต้องอะไรมากเลย เห็ดใส่ลงไป ทุกอย่างมีพร้อมเสร็จสรรพแล้วจ้า นี่ นี่ก็เห็ดค่ะเห็ดหูหนูแทน แทนอะไรนะเขาเรียกนะกระเพาะปลา เห็ดหูหนูขาว นี่ นี่ ใส่หน่อไม้จ้า หน่อไม้เอาไว้ผัดมั่งดีกว่าเยอะเกินจุกเอ้ยอืม อืม หน่อไม้ แล้วก็ไก่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะทุกอย่างเราต้มสุกหมดแล้วทุกอย่างค่ะ แล้วก็ไข่ค่ะ เห็นไหม แค่นี้เองจบ พอเดือดปุ๊บ ใส่แป้งก็จบแล้วค่ะนี่เป็นไง แป้งมันสิจ้าใส่แป้งมัน เรามาผสมแป้งมันกันจ้าเทแป้งมันลงไปนะคะแล้วก็เอาน้ำเติมค่ะคนให้ละลายนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่แป้งนะคะลงไปค่ะ อืม นี่ค่ะอืม อืม เพาะปลาจ้า ไก่จ้า
แล้วพี่กบให้มาอีกก้อนหนึ่งช็อกโกแลต
นี่
แล้วนี่ก็หนาวจริง
อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
ไม่หนาว
เหมือนเนอะเหมือนกระเพาะปลามากเลยใช้เห็ดอะไรนะ
เดินเข้าไปข้างหลัง
ใช่เหมือนกระเพาะปลามาก
เห็ดหูหนูขาว แล้วกรึบกรึบอร่อยมาก
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องใช้กระเพาะปลานะคะ เราอยู่ต่างแดนนี่
ใหญ่เท่าถ้วย เนาะใหญ่เท่าถ้วย
ไข่นกกระทาค่ะ
แล้วพี่กบให้ช็อกโกแลตมาอีกก้อนหนึ่ง
เห็ด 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 เห็ด
อะไร
เห็ดหอม เห็ด เห็ด หน่อไม้ โอ้ยแซ่บเวอร์ ไก่ฉีกนะ
หน่อไม้มาจากเมืองจีนนะจ๊ะ หน่อไม้ตรง
ตรงตรงมาจากเมืองจีน
ตรงมาจากเมืองจีนไข่นกกระทามาจากไหนฟินแลนด์จ้ะ
ตรง ตรง
เห็ด เห็ดหอมมาจากไหนมาจากเซินเจิ้นจ้ะ
ขอบคุณค่ะ นี่
อืมรส
ใส่ถุงค่ะ
ผงรสดีมาจากในเมืองไทยจ้ะ
ใส่ถุงครับ ใส่ถุงครับ ทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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 แล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ